สวัสดีครับพี่น้องลุงป้าน้าอาสุบุทุกคนมื้อนี้น้องๆคอยว่าอยากกินไข่ลูกลุงเพชรนั่นว่าลุงเพชรจัดให้ร้อยห้าสิบบาทหมดนี่พี่น้องสิบห้าหน่วยมันบ่ล่ะคือจักหน่วยนับก่อนนับก่อนนะ
หนึ่งสอง
หนึ่ง
สามเอานับนับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
เออสิบห้าหน่วยพี่น้องอันนี้คือหยังแก้วเกลือ
เจียวเกลือครับ
ครับแล้วนี่ล่ะคืออะไรบ่จักซื้อว่าเป็นหยังโรตีสองภาคสอง <laughs> พี่น้องมา
ครับครับ
กินกินกินมานี่ละลูกหลาน
เฮ้ย
อย่าไปลูกนางน้ำ
อย่าไป
อ้าวกินที
อย่าไป
อย่าไปอันแพนอย่าไปพุ่นลูกนางนางน้ำ
มามึงจะกินบ่
ฮะสิกินบ่ปะนี่
จะกินน้ำ
เอามาที่กินบาทนี่ที่แรกคนว่าเพิ่นสิบ่กินเด้อที่แรกสวัสดีครับผมมาพี่น้องมา
เบิ้ง มึงกินเป็นหรือบ่ สวัสดีครับ
เออเอากินกินโชว์เลยอ่าทุบรถใส่อันเนี่ย
ครับขอขอนะครับ
โอ้ย
ลุงไว้
อืม
เอานางลุงมันสิบ่เห็นน่ะนะนั่นกล้องมันสิเลยเจ้า
แข็ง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 เผ็ด
เห็นอยู่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อ
นี่แข็งบ่
เอา
แข็งบ่
เอาตีหัววันนี้โอ้ย
โอ้ยอืม
เอา
ใครท่านละสู
อย่าเห็ดมันหัวสิติใครเฮ็ดเองเนี่ยพี่น้องมึงเนี่ยมันเลื่อนไหลเอาตีหัวเจ้าของ
ใครท่านสุกเด้
สร้างว่าใช่เขาเป็นแบบนั้นหลานมีน้ำไข่ลูกนะไหนว่าเคยกินไข่ลูกอันนี้คือว่าเอาเปียกลงนี่เลยจะแกะจะแกะเปียกกินมืออื่น
เป็ดกินแน่นี่ไข่น้ำกูมาไข่น้ำมัก
เอาเอาไปเนี่ย
ขอกินเถินนี่นะ
อืม
หวานหวาน
นั่นเด้อถุงยางที่ลุงเอาเตรียมให้นะเด้อ
กินบ่เป็นบ่นี่อ้ายกินให้เบิ่ง
กินเป็นบ่นั่นละโตมันนั่นละเขาเอิ้นกินไข่ลูกกันนะเห็นบ่โตมันเห็นยังเอาโชว์ลุงป้าเร็วโชว์
แซ่บ ดูครับ
อืมโชว์สักวันยังกินเลอะเนี่ยขอโทษขออภัยครับ
น่ะ
อืม
เจียวมันอะไรนะแข็งเลย
เบิ่ง
โอ้ย
ข่อยที่เป็นคนเมืองเก่า
อืม
อืม
ก็ต้องกินไข่ด้านมันกินด้านโตลูกนั่นแหม
อือฮะ
เพิ่นมาอันนั้นบอกว่าอยากกินไข่ลูก
แซ่
อัน
ไข่บ้า
บแซ่บ
ลุงถามมาว่าเคยกินหมดแล้วเด้เพิ่นว่า
กินเลยแซ่บ
เอาวันนี้นี่ลุงกินในเมืองวิธีเขาจะเอากินเนี่ยเขาจะกินแบบนี้เนี่ย
เออเอาใครมาก็
เบิ้ง เนี่ยยังซี่อืมนี่เขากินทั้งซี่เนี่ยเอาลุงนั่งให้กำลังใจเด้อ
อุ้ยมีลูกน้ำไหม
เอาลุงนั่งให้กำลังใจอืมอืมแบบนี้อืมนั่นบ่ลุงกิน
อื
อืม
ม
เออนั่งแบบนั้น กิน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 
อืม
อืมกินคือลุงกินเห็นบ่ นึกว่าเขาอยากกินเขากินเป็นเขากินเป็นเป็นว่า อ่า อืมหน่วยนี่มันแตก
อืม
เอิ้นลุงป้ากินน้ำยังเอิ้นลุงป้ามากินน้ำก่อนเร็ว ลุงป้าผู้เบิ่งคลิปเฮาแม่ มาเด้อครับว่าแม่
เอาละครับ
มาเด้อครับมากินน้ำกัน
อืม หน่วยนี่แซ่บ
มาแม่บอกกันนะมากินน้ำกันไปแม่
คนหนึ่งบ่กินคนหนึ่งนั่งเบิ่ง
ชอบปากไง
อืม
ชิมบ่อันนี้มัน
บอ
บ่เอาไว้หันซะก่อนนะจังไปชิม ไม่ได้ถ้าใครหน่วยแบบนี้เนาะเอาทุบกินให้หมดละ ขอตัวได้ไปน้องมืออาจจะเลอะเนี่ย อืม อืม เอาอันนี้ไว้ลูกเนี่ย
เอา
อืม
แล้วจะกินเล่มกินน้ำลังบ่อนเพชร
อืมแล้วจึงเรียบกินน้ำดัง เอากินโชว์น้อยไหมบัดเนี่ย
อืม
ตากล้องเบื้องให้มือลุงนะเดี๋ยวเห็นทุกคนบ่
เอาจะ เอาไว้นี่สิ เอาไว้
เห็นครับ
เออ
เอาไว้นี่
มีคนนั่งเป่าไห้นะพี่น้อง กันกล้องลุดหัวไปบอกเด้อ
ครับ
เออต้องอยู่ในวงกล้องหมดทุกคน เอาเอาอีกเอาเห็นได้ไงบ่เนี่ย คือไปกินโตมันบ่มีโตมันบ่น่ะ
เด้
บ่นี่บ่มีโตมันทีนี่
โอ้ยเด้เด้เด้
มันนั่นเด้โตมันนั่นเด้บ่ลุงก็เลี้ยวเห็นเนี่ย
ตัวมันอ่อน
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องน้องเขา กินบ่เป็นหรอกบ่เป็นเบิ่งแล้ว สงสัยบ่เคยกินเด้อนี่แม่นบ่ ลุงถามว่าเพิ่นว่าเพิ่นเคยกินแล้ว
อ่ะกิน
ใช่ไหม
ใครรู้
มันคือแตกมาแล้วอันนี้ นี่นี่นี่เอาโตไหนลุงป้าเบิ่งเห็นบ่ เอานี่เห็นบ่นี่โชว์ นี่พี่น้องโตกะเฮ็ดกระเทียดเล็ดอยู่ อืม อืม อืม
สิ
เอาให้หมดเด้อ
ใครในนี่คือบ่มีนะ
นี่ลุงซื้อมาเกือบสองร้อยเนี่ยมาสู้กินเนี่ยอยากให้ร้านกินอ่ะ
อืม
อยู่บ่ได้ลุงก็ซื้อมากินคนเดียว แต่มันกินคนเดียวมันบ่ได้ยากกับเขามันก็บ่แซ่บ อันนี้กินแล้วเห็นเขากินแซ่บได้ยากกันมันก็แซ่บเนาะล่ะเนาะ แม่นบ่
ครับ อืม ก็จะแสบไป
ลูกมันเขากินบ่เป็น
กินเป็นไหมหนูมัน
อืม ดูกินน้ำมันซะก่อน อืม อ่ากินแซ่บมัน อืมเลี่ยมกินให้หมด
พอละพอละ
อืม อืม เอาคนเดียวเลยเนี่ย
เออเอากินเลย
วันนี้เมื่อวันที่ ครับผมกินให้เพิ่นนะครับนี่
เออเอา
นี่
ดูกินละดูดูกินลูกดูกิน เบ้ยเก่งยกโป้แล้ว เบ้ยยกไปทำ เออจังซี่นะแม่ เดี๋ยวลุงเบิ่งกล้องกันนะกล้องเดี๋ยวเห็นเพิ่นบอก
แล้วเห็น
เห็นยุ่นบ่บ่ได้เกินเนาะ
อืม
เอากินโชว์อันเพิ่นนั่งกันกินไข่อิ่มแล้วเออกินอันนั้นโชว์เลยเจ้าน่ะ
เหลืออันนี้
โอ้ย
เดี๋ยวขอดื่มกิน
เออเดี๋ยวเออเล่มกินน้ำก้นบ่เนี่ย
อ่า เขากินนะ
ไปเร็วบ่เนี่ยไปกินอันนี้บ่เนี่ย นั่งลงลุงที่เบิ่งกล้องให้ ที่แมนรอเวทได้สมุนคักอีหลีพี่น้อง เออกินโชว์ลูกกินโชว์โอ้ยผู้กินไข่ก็กิน ผู้กินนั่นโรตีภาคสองก็กิน อืม คักอีหลี กินเข้าไป
อืม
เสียดายว่าไปซื้อมาบ่ได้พักเนาะทำเนาะ
กินโรตีวัดละห้าบาทบ่
ทางร้านบ่ได้พัก อืม มันก็เสียบไปเลย กินไข่นี่หมดให้ให้ห้าบาทเนาะ อืม ให้กินไข่นี่หมดเนี่ย
เออ
<laughs> เล่มกิน
น้อยผด
อืม
เริ่มกินให้เบิดได้มึงเบ็ดมึงเบ็ดแห่งมึงครับ
อืม
<laughs> แซ่บบ่บอกลุงป้าอยู่แซ่บบ่
จับครับ
อืม
อืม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 แบ่งกูร่างให้มึง
อืม
ของกูของกูเจ้าจะกินอยู่
อืม
ของกูเด้อ
อืม
อ่าน้องเบนจริงๆเว้ย น้องเบนจริงๆอันนี้ของผู้ใดของน้องเบนดิเนี่ย
ครับ
ลุงทีมเบิ่งก็แซ่บอยู่สุดยอดเลย
อืมน้องเบ็ด
อืม บ่บ่บุงเอาเข้าไป อืมกัดแต่ว่า เอากล้องเห็นบ่ล่ะบ่รีกินอยู่นี่บ่เนี่ยกล้องก็บ่เห็นซ้ำพุ่นไปทางพุ่น
เบิ้งแล้วครับเบิ้ง
อ่า
ไปเบิ้งงอนี่ก่อน
เออมันจะเห็นบ่เนาะ เอา
กำลังบอกกูลืมน้องนางทำเบิ้ง
เออเอาน้องแพ้ไปเบิ่งด้วยเห็นบ่เพิ่นน่ะ
บ่เห็นครับ
นั่นเห็นบ่ย้ำออกไปบัดเนี่ย เห็นบ่บัดเนี่ย
บ่เห็นครับ
เอา บ่บ่เห็นไผเนี่ย
เห็นหมอหน่อยครับ
เอาเอา
นี่เห็นแล้วนี่เป็นบัง
เอามามามาล่าพี่ล่าน้องกันนะ มาล่ามาล่าลุงป้าเฮาบัดเนี่ย
แล้วมึงปะ
แคปนี่ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาเดี๋ยวพร้อมักันนะพร้อมกันนั่งลงกัน
บ
สำหรับคลิปนี้ไปพอสำนี้เป็นกำลังใจในเด้อครับ
ครับ
ครับ
เฮ้ยหลังจากกินไข่แล้ว กินไข่เรียบร้อยแล้วเนาะล่ะเนาะ
ครับ
เอาคือได้สุดงามแท้
ป้ามึงซื้อให้ครับ
เบ้ยประมวลเสื้อเทิงเสียเทิงเก่งเลยบ่
ครับ
ใส่หันโตเบิ่งดูประมวลเสื้อให้งามบ่ อ่าโตจักบาทอันนี้ฮู้จักบ่ ประมาณสุดละร้อยเนาะเอาง่ายๆเนาะเออใส่คือแล้วพี่น้องมึงดู อันเกือบใส่กับมี่ ใส่กางเกงยางงาม เว้ยขอบคุณบามอนยัง
ขอบคุณนั่งครับ
<laughs> ขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณครับ
เอ้ยพี่น้องมึงเนี่ยสาวมนซื้อเสียผ้าให้เพราะว่าเมื่อนี้เพิ่นไปหาหน่อไม้กับลุงกางเกงมันแตกดูกเนาะล่ะเนาะ
ครับ
<laughs> หาหน่อไม้มวนบ่มื้อนี้
ม่วนอยู่ครับ
เอ้ยเดี๋ยวอัน อันบัดนี้กาถ้าเกิดว่าเฮามีโอกาสได้พาพี่พาน้องไปหาแนวอยู่แนวกินว่าสิหาหน่อไม้แน่หากีปงกีโปมแน่ก็สิถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะล่ะเนาะ
ครับ
โอ้ขอบคุณเด้อพี่น้องขอบคุณอะไรสวัสดีครับ